แล้วแกไปไหนเนี่ยเวลาไม่บอกออกไปไหน ทำไมทีละก็ผ่านมานี่
อ้าวในที่สุดพระเอกก็มาแล้วครับ แหมฟรีอยู่ตั้งนานแล้ว ดึงไปข้างหน้าเลย ดูลงไปก็ล้อหน้าไปขัดกับร่อง ล้อหลังมันก็ฟรีอยู่ข้างหลังเนี่ย ไม่มีสโลไม่มีอะไรสักอย่างเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยแต่ เท้าท้ายมันนี่ดีเลยครับมีแหนบสองชั้นด้วย นี่ มีแหนบสองชั้นเลย เชสซีนี่ขึ้นเองครับ ทำเองอ่ะ โอ้โหขาหน้าก็ใส่แหนบวะนั่นนะโอ้ยไม่ธรรมดาครับ แจ๋วเลย โอ้เกียร์ครับน็อตหลุดหมดแล้ว ดู เกียร์มันจะตกหายแล้วนี่ น็อตหลุด เอ็นน็อตเกียร์บัตรไอเตอร์ เกียร์เคลียร์เอิญ น็อตนุนน็อตเคลียร์บัตรเอิญเกียร์เป็นเคลียร์มากรอเหมือน รถน็อตได้ดู เอิญน็อต ไม่มาสตาร์ทเครื่องเลย อ๋อโอ้เลยมาสตาร์ทเครื่องดิ ไม่ต้องสตาร์ทแล้วไปเลย แค่นี้เอง เออ โอ้ยน็อตเกียร์จะหายฮะ น่าจะดิ้นหลุดเมื่อกี้แหละ โอเคครับ